สวัสดีนักเรียน ชั้นม.1 ม.2 ม.3 ที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ครูปอสมพงษ์นั้น ได้เปลี่ยนบรรยากาศการสอนจากวิชา ดนตรี วันนี้มาเป็นการสอนวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่ง จริงๆแล้วครูจบ สาขานี้มาโดยตรง นะครับ ตามที่ได้แจ้งไปส่วนดนตรีนั้นเป็นงานอดิเรก แล้วก็ปัญหาที่ครูพบที่ผ่านมาก็คือนักเรียนที่มาเรียนในระดับมัธยม วิชาคณิตศาสตร์ จะมีอยู่หนึ่งเรื่องที่นักเรียนเกิดความสับสนกันระหว่างสูตรคูณกับเรื่องเลขยกกำลังนะครับ วันนี้เธอโชคดีได้มีโอกาสเรียนกับครู วันนี้ครูจะทำความเข้าใจ ระหว่าง สูตรคูณกับเลขยกกำลัง นะครับ แล้ววันนี้นักเรียนจะมีความเข้าใจ แล้วก็จะไม่สับสนแล้วนะว่าสูตรคูณกับเลขยกกำลังมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ นักเรียนระดับมัธยม นะครับ ก่อนหน้านี้ที่จะมาเป็นผู้อำนวยการก็ได้มีโอกาสสอนคณิตศาสตร์ระดับมัธยมมาพอสมควร นะครับ แล้วก็จะเจอปัญหาอยู่ตลอด นักเรียนก็จะงงจะสับสนระหว่างสูตรคูณกับเลขยกกำลัง ว่าเอ๊ะมันมีความเป็นมาอย่างไร วันนี้ปัญหาจะหมดไปครับ ถ้าได้เรียนกับครูในชั่วโมงนี้ นะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจก่อนว่าไอ้สูตรคูณเนี่ยมันคืออะไรมันหมายถึงอะไรนะครับก็จะเฉลยกันแล้ว สูตรคูณ หมายถึง การบวกเข้าทีละเท่าเท่ากัน เช่น2คูณ3เนี่ยแสดงว่าเราท่อง แม่2คูณ3ก็คือมี2จำนวน3ตัว บวกกัน ก็คือ2บวก2บวก2เท่ากับ6ส่วนเวลาเราท่อง5คูณ2ก็คือท่องไม่5 5คูณ2ก็คือมี5อยู่2ตัว บวกกัน ก็จะได้5บวก5เท่ากับ10ย้ำนะครับสูตรคูณ หมายถึงการบวกเข้า ทีละเท่าเท่ากัน ท่องแม่อะไรบวกเข้า เท่ากับจำนวนตัวหลัง ก็คือ ถ้าท่อง2คูณ3ก็ท่องแม่2จะมี2อยู่3ตัวบวกกันถ้า5คูณ2ก็มี5อยู่2ตัวบวกกันเพราะสูตรคูณหมายถึงการบวก นะครับตอนนี้นักเรียนก็ลองทำเองดูนะครับ 4คูณ3ก็หมายความอย่างไร ก็คือหมายความว่าไงครับ ตอบครับ ก็คือมี4อยู่3ตัวบวกกัน4บวก4ก็เป็น8บวกอีก4ก็เป็น12นะครับ นี่คือความหมายของสูตรคูณ นะครับ ทีนี้ อีกอันหนึ่งก็คือความหมายของเลขยกกำลัง เพราะว่าในระดับมัธยมเนี่ยจะเริ่มเรียนละ พอมาเริ่มเรียนยกกำลัง นักเรียนก็จะสับสนเอาแล้วสูตรคูณที่เรียนมา กับเลขยกกำลังมันแตกต่างอย่างไร เราต้องดูความหมายก่อนว่า เลขยกกำลังหมายถึงอะไร เลขยกกำลังก็หมายถึงการคูณเข้าทีละเท่าๆกัน เมื่อสักครู่นี้พูดถึงสูตรคูณ สูตรคูณคือการบวกเข้าทีละเท่าๆกันอ้าวพอเลขยกกำลังก็เหมือนกัน แต่เป็นการคูณเข้าทีละเท่าๆกัน เช่น 2 ยกกำลัง3นะครับ อ่านว่า2ยกกำลังหมายความว่าก็มี2อยู่3ตัว นะครับ ตัวยกกำลังตัวบนจะบอกมีตัว แต่มันคูณกันนั้นแล้ว2ยกกำลัง3ก็มี2จำนวน3ตัวคูณกันก็คือ2คูณ2คูณ2นั้น2 2 4 4คูณ2ก็เท่ากับ8 5ยกกำลัง2ก็หมายความว่ามี5อยู่2ตัว คูณกันก็คือ5คูณ5เท่ากับ25นักเรียนมักจะสับสนในเรื่องของเลขยกกำลัง มักเอาตัวหน้า กับตัวบนคูณกันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเลขยกกำลังคือการคูณเข้าทีละเท่าๆกัน แต่ถ้าสูตรคูณก็คือการบวก ดังนั้นนักเรียน ต้องท่องไว้ในใจเสมอว่าสูตรคูณคือการบวก ส่วนเลขยกกำลังคือการคูณ ดังนั้นนักเรียนลองทำดูนะครับ7ยกกำลัง2ก็แสดงว่ามี7อยู่2ตัวคูณกัน7 7ก็เป็น49อันนี้คือความหมายของเลขยกกำลังนะครับ ย้อนกลับมาดูความหมายของสูตรคูณนะฮะ สูตรคูณคือการบวกเข้าทีละเท่าๆกัน หลายคนเลยยังท่องสูตรคูณแบบนกแก้วนกขุนทองท่องไปเรื่อย ดังนั้นครูผู้สอนควรให้ความหมายและคำจำกัดความว่าสูตรคูณที่เราท่องเนี่ยมันมีความหมายอย่างไร ให้นักเรียนทำในลักษณะของความเข้าใจและแบบฝึกก่อน เสร็จแล้วเราก็จะมาเลขยกกำลัง ดังนั้นถ้าเกิดในระดับประถมเนี่ย สูตรคูณไม่แม่น พอมาเรียนมัธยมจะเจอเลขยกกำลัง นักเรียนจะไปไม่ได้ ก็จะสับสนกันนะมั่ว ก็จะทำให้นักเรียนเบื่อในวิชาคณิตศาสตร์ นะครับ เอาละทีนี้ลองมาเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างสูตรคูณกับเลขยกกำลัง นักเรียนดูเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าถ้า5คูณ2มี5อยู่2ตัวบวกกัน5บวก5เป็น10 2คูณ3ก็มี2บวกกัน3ตัว นะครับอันนี้แต่พอเลขยกกำลัง เราเปลี่ยนใหม่ก็คือพอ 2ยกกำลัง3ก็ มี2อยู่3ตัว ก็คือ คูณกัน2 2 4 4 2 8พอ5ยกกำลัง2ก็มี5อยู่2ตัว ก็จะได้เป็น5 5 25อันนี้คือความแตกต่าง นี่คือความสำคัญถือว่าเป็น สิ่งที่นักเรียนจะต้องมองความแตกต่าง ถ้านักเรียนมองความแตกต่างตรงนี้ไม่ออกทางฝั่งซ้ายสุดคูณนี่ถือว่านักเรียนต้อง มีความชำนาญตั้งแต่ประถมท่องสูตรคูณไปเรื่อย ขึ้นต้นเราก็จะท่องอยู่เรื่อยนะฮะ5คูณ2 5 1 5 5 2 10แต่นักเรียนบางคนท่องเราก็ไม่รู้อะไรแต่ถ้าบอกว่าการคูณเข้าทีละเท่าๆกัน5คูณ2มี5อยู่2ตัวบวกกัน5ยกกำลัง2มี5อยู่2ตัวคูณกันเนี่ยนะ ท่องอยู่เรื่อยๆพอท่องไปท่องมาเนี่ยพอนักเรียนแยกระหว่าง ซีกซ้ายซีกขวาได้นักเรียนก็จะเรียนคณิตศาสตร์ได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นะครับวันนี้ ครูก็จะ เพิ่มแบบฝึกทักษะให้ นักเรียนลองไปกระจายดูนะครับว่า2คูณ2เท่ากับอะไร ก็2คูณ4มี2อยู่กี่ตัวบวกได้เท่าไหร่2คูณ5มี2กี่ตัวส่วนทางนี้เลขกำลังก็2ยกกำลัง2คือ มี2อยู่กี่ตัวคูณกัน2ยกกำลัง4ก็มีกี่ตัวคูณกัน2ยกกำลังคูณกันนะครับ แยกกันให้ออกฝึกให้มากๆวันนี้ ครูถือว่าเป็นการเริ่มต้น จริงๆแล้วในอดีตนะครับตอนที่ครูเรียนตอนเด็กๆนะฮะก็มีอาจารย์ สอนมัธยมของครูตอนนั้นก็คือจะให้ทำแบบฝึกทุกวัน ทำจนอ๋อเลยเห็นว่าเลขยกกำลังกับสูตรคูณมันมีความแตกต่างอย่างไรณ อดีตจนถึงปัจจุบันครูนี่ก็จำได้อย่างแม่นยำแล้วก็สามารถที่จะ นำวิชาคณิตศาสตร์มาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างดีแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยเพราะว่า ครูนั้นเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ก็ส่วนใหญ่ก็จะได้เกรด 4 มาตลอด ก็จึงได้เป็น โควต้า ม.ปลายให้มาเรียนครูคณิตศาสตร์เป็นอันดับที่1ของ วิทยาลัยครูนครปฐมอันนี้ก็ฝากไว้เป็น แง่คิดให้กับนักเรียนว่าวันนี้ครูได้ให้ความรู้ทักษะเพิ่มเติมในเรื่องของความแตกต่างระหว่างสูตรคูณกับเลขยกกำลัง ก็คงจะทำให้นักเรียนชั้นม.1 ม.2 ม.3 มองความแตกต่างและฝึกทักษะเพิ่มเติมก็จะเรียนได้ดีขึ้นนะครับ สุดท้ายก็ฝากไว้เช่นเดียวกันนะครับงานใดตั้งใจมั่นงานนั้นย่อมสำเร็จนะครับวันนี้ก็ฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ